คือ พอหลังจากที่ตัวเลขเนี่ยเริ่มเริ่ม เป็นศูนย์นะครับติดเชื้อโควิดเนี่ยนะครับระยองก็ ก็เริ่มเริ่มคนเริ่มเดินทางเข้ามา แต่ก็ยังต้องยอมรับว่าเป็นช่วงวันหยุด เช่นเช่นเคยนะฮะ แต่ในระหว่างที่มีสถานการณ์เนี่ยนะครับด้วยด้วยความเป็นทททของเรา เราก็ต้องคุยฮะว่าว่าเราเนี่ยเป็นมืออาชีพจริง ๆ นะครับ รวมทั้งทางท่านผู้บริหารนะครับผู้ว่าเองก็ให้ความห่วงใยนะครับ ท่าน รองผู้ว่าก็คุยกับเรา อาทิตย์ละหลาย ๆ ครั้งด้วยกันนะครับ เราเนี่ยมีมีรูปแบบการทำงานอย่างชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องการสร้างความเชื่อมั่นนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของ เอ่อมาตรฐานชาครับที่เราเราเราตระหนักและเราก็ได้พูดคุยนะครับ รวมทั้งมีการพยายามกระตุ้นให้ผู้ประกอบการเนี่ย เข้ามา สมัครนะครับมาตรฐานชาให้เพิ่มมากขึ้น ตรงนั้นเราทำอยู่แล้ว ก็โดยสรุปแล้วเนี่ยเราก็ตามนโยบายทททตามกลยุทธ์ทททนะครับ โดยที่เราได้ร่วม หารือประชุมหารือกับทางสมาคม ธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ จังหวัดระยองนะครับ สมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดเนี่ยเราคุยอยู่ตลอด ก็ต้องยอมรับว่าใน ครั้งรอบสองเนี่ยนะครับมันค่อนข้างส่งผลกระทบหนัก แล้วก็ มีระยะเวลาที่ยาวนานกับทางระยองมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการประชาสัมพันธ์ที่จะสร้างความมั่นใจนะครับ เราถึงเรายังไม่ เชิญชวนอย่างเต็มปากเต็มคำนะครับ แต่เราเนี่ยมีมีแผนในการสร้างความคิดถึงความโหยหานะครับ ทะเลระยองนะครับ เรามีเรื่องของธีม ซี ยู ระยองออกมาก่อนเพื่อนเลยนะครับของระยอง แต่ว่าเป็น C S E A C นะครับ เป็น C ทะเล มีภาพต่างๆ ออกเป็นโปสการ์ดด้วยกันนะครับ โดยที่ ทั้งเราเองแล้วก็ทางภาคเอกชนเนี่ยก็ใช้ธีมเดียวกันนะครับ แล้วก็ ก็ ช่วยกันแชร์ช่วยกันทำเพจในจังหวัดระยองเนี่ยมีศักยภาพมากนะครับ มีด้วยกัน ประมาณ ยี่สิบ เพจดังๆนะครับ แล้วก็มี หลักๆนะครับที่เป็น mechanic จริงๆเนี่ยก็ประมาณเกือบสิบเพจด้วยกัน อันนี้ก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ โปรโมทนะครับธีมทะเลนะครับในใน โซเชียลต่างๆนะครับ ซึ่งก็มีผลตอบรับกลับมานะครับ แล้วก็กิจกรรมที่เราทำอยู่อย่างวันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ สร้างความเชื่อมั่นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ก็เป็นทริปสายโสดนะครับ ก็เชิญชวนคนโสดออกมาเที่ยว เพราะว่าเป็นกระแสที่รับความ ตอบรับเป็นอย่างดีจากแคมเปญของส่วนกลางนะครับ เปิดเปิดแคมเปญไปเนี่ยนะครับ ก็มีคนจองเข้ามานะครับ อย่าง ถล่มทลายทีเดียวนะฮะ ก็เราลงมาจัดที่ระยอง แล้วก็คิดว่าจะได้ทำทุกเดือนไปนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมี ในส่วนของกิจกรรมที่จะทำได้วางแผนไว้หมดแล้วนะครับ ในเรื่องของกิจกรรมชายทะเลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ SUP board ก็ดีนะครับ surfboard ก็ดีที่จะทำ นะเราก็ การวางแผนได้คุยไว้แล้ว รวมทั้ง กิจกรรมด้านกีฬานะครับ และที่จะออกเร็วๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็นกิจกรรมซึ่งซึ่งน่าจะ พอพอทางเราได้หารือกับทางสาธารณสุขแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนของจังหวัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าว่าสามารถเชิญชวนคนได้เนี่ยเราก็จะออกแคมเปญกระตุ้นก็คือเที่ยวดีมีคืนจังหวัดระยองนะครับ เป็นแคมเปญที่เราเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะครับ จะเป็น ห้า กิจกรรมด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมแรกเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่มาเที่ยวมาพักในจังหวัดระยองนะครับ และจะได้ส่วน ส่วนลดเป็น e-voucher เข้าไปนะครับ เอาไปใช้ในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ได้ ว่าจะเป็นซื้อของที่ระลึกนะครับ ไปสวนผลไม้ก็ดีนะครับ หรือว่าไปตีกอล์ฟนะครับต่างๆ มากมายนะครับ และกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของมาดำน้ำก็ได้ e-voucher เช่นกันนะครับ เรื่องของกิจกรรมตีกอล์ฟก็ได้นะครับ ไปเกาะเสม็ดนะครับ ไปรับประทานอาหารบนเกาะเสม็ดนะครับ ก็จะได้ e-voucher และและสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ ที่อาจจะมาเป็นหมู่คณะที่ต้องทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ หรือว่ามาเที่ยวชุมชน ก็จะได้ e-voucher ยี่สิบ คนขึ้นไปก็จะได้ e-voucher น่าจะ โปรโมทกิจกรรมนี้ออกน่าจะประมาณต้นเดือนหน้าเดือนมีนานะครับ ซึ่งก็จะเป็นการสร้างความ มั่นใจแล้วก็กระตุ้นนะครับ การเดินทางท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดระยองเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วนอกจากนั้นแล้วทีมของของระยองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องของการ challenge ต่างๆ ผ่านสื่อโซเชียลที่รับความนิยมคือ TikTok นะครับ เริ่มทำกันแล้วนะฮะอันนี้ก็น่าจะ สร้างกระแสนะครับ ที่ให้คนกลับมา ทะเลระยองได้เร็วขึ้นครับผม